เที่ยวบินขนศพ เรื่องนี้บอกเล่าประสบการณ์ของอาชีพลูกเรือบนเครื่องบินที่ถูกเล่าขานต่อๆกันมาในหมู่แอร์โฮสเตส โดยสมาชิกพันทิปได้นำมาถ่ายทอด เรื่องมีอยู่ว่า เคยมีเรื่องราวประหลาดที่ไม่สามารถอธิบายได้เกี่ยวกับห้องพักสตาฟใต้ท้องเครื่อง ซึ่งโดยปกติจะไม่มีคนภายนอกสามารถลงไปได้ กระทั่งในไฟล์หนึ่ง มีแอร์คนหนึ่งพบผู้หญิงนิรนามอยู่ลึกเข้าไปในห้องพักตามลำพัง โดยปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารระดับไหนต่างก็ต้องจับจองที่นั่งในส่วนของห้องผู้โดยสารที่เรียกกันว่า เคบิน หากแต่ก็มีผู้โดยสารบางประเภทที่แตกต่างออกไปเป็นต้น ว่าร่างไร้วิญญาณของคนที่ถูกส่งกลับภูมิลำเนาบ้านเกิดผ่านทางเครื่องบิน จะถูกลำเลียงจัดเก็บใต้ท้องเครื่องบินที่เดียวกับที่ที่ใช้ขนกระเป๋าเดินทางและข้าวของต่างๆอย่างคาโก้ อย่างไรก็ตามคนทั่วไปคงไม่รู้ว่า ส่วนที่เป็นห้องพักสำหรับลูกเรือเที่ยวบินที่ไกลและต้องใช้เวลาเดินทางยาวนานนั้น ก็อยู่ใต้ท้องเครื่อง โดยที่มีเพียงผนังบางๆคั่นระหว่างคาโก้ที่ปราศจากสัญญาณของสิ่งมีชีวิตกับห้องพักที่มีแอร์และอากาศหายใจ หากใครคิดว่าห้องพักของเราผู้ทำงานเป็นแอร์โฮสเตสหรือสจ๊วตนั้นต้องหรูหรา ต้องบอกว่าคิดผิดไปไกลเลยทีเดียว ภายในห้องพักลูกเรือจะมีม่านขนาดใหญ่ที่กั้นแสงจากตัวห้องผู้โดยสารหรือเคบินลอดเข้ามา ด้านในจะมีเตียงสองชั้นที่มีม่านกั้นต่างหากเรียงรายกันเป็นแนวยาวท่ามกลางความมืดสนิท มีเพียงภายในเตียงขนาดแค่พอดีตัวภายใต้ม่านของเตียงแต่ละหลังเท่านั้นที่จะเป็นแหล่งกำเนิดแสง อย่างไรก็ตามการจะนอนคนเดียวในสถานที่แบบนี้ได้ยอมรับว่า ต้องเป็นคนใจแข็งพอตัว อีกทั้งก็มักจะมีเรื่องเล่าผีๆที่เล่าขานมาจากรุ่นสู่รุ่นให้ได้ฟังกันเสมอ ค่ำคืนหนึ่งของเที่ยวบินระยะไกลกว่า สิบสอง ชั่วโมง นางสาวเอลูกเรือหญิงคนหนึ่งที่เหนื่อยล้ามาตลอดการเดินทาง ขณะที่ว่าสามารถจะหลับได้ทันทีที่หัวถึงหมอน เมื่อถึงเวลาพัก เธอก็เดินออกจากเคบินไปทางท้ายเครื่องบินเงียบๆคนเดียว ในขณะที่ลูกเรือคนอื่นๆบ้างก็ยังจัดแจงกับงานตรงหน้าไม่เสร็จเรียบร้อย บ้างก็เลือกที่จะรับประทานอาหารก่อน บ้างก็เลือกที่จะเข้าห้องน้ำเพื่อล้างหน้าล้างตาก่อนที่จะนอน เอจึงน่าจะเป็นคนแรกที่เปิดรหัสประตูและไต่บันไดลิงลงสู่ความมืดมิดด้านล่าง เมื่อลงมาแล้วก็พบกับเตียงแปดหลังเรียงรายอยู่ในความมืด ที่มีเพียงแสงสลัวจากปลายสุดของบันไดลิงที่เธอเพิ่งได้ไต่มาเมื่อสักครู่พอจะเห็นถึงสภาพเตียงที่บ้างก็ถูกรวบม่านไว้กับเสาอย่างเรียบร้อย บ้างก็ถูกปล่อยร้างไว้คุมเตียงทั้งอย่างนั้น อย่างไรก็ตามเอสังเกตเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนเตียงหลังที่อยู่ลึกเข้าไปด้านในสุด ใครกันนะลงมาเร็วกว่าเราอีก แม้จะแปลกใจเล็กน้อยแต่มันก็ไม่มากพอที่จะทำให้เธอตระหนักหรือสงสัยว่าที่นั่งอยู่ตรงนั้นบางทีอาจไม่ใช่คน เธอจึงเดินลึกเข้าไปด้านในด้วยความสงสัยกระทั่งพอมองดูดีๆก็พบว่า เครื่องแต่งกายและหน้าตาของผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่ลูกเรือบนเที่ยวบินนี้ แน่นอนว่าที่นี่เป็นเขตของ staff only บุคคลทั่วไปไม่แม้แต่จะคิดเข้ามาได้ เพราะประตูสู่ใต้ท้องเครื่องนี้จำเป็นต้องมีรหัสผ่าน เว้นแต่มีใครหละหลวมในระเบียบวินัยจนละเลยให้มีคนทั่วไปเข้ามาอยู่ในห้องนี้ได้ เมื่อนึกถึงเหตุและผลดูแล้วเอก็รู้สึกไม่พอใจที่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ เอจึงเข้าไปสอบถามด้วยมารยาทเท่าที่พอจะมีเหลือในขณะนั้น กระทั่งเข้ามาใกล้พอจนเห็นได้ว่าหญิงปริศนารายนั้นเป็นหญิงวัยกลางคนที่มีใบหน้าดูซีดเซียว ขอโทษนะคะไม่ทราบว่าคุณเข้ามาในนี้ได้ยังไง ที่นี่ไม่อนุญาตบุคคลภายนอกนะคะ แต่หญิงนิรนามคนนั้นกลับไม่ได้ตอบอะไรมาเพียงแค่พยักหน้ารับรู้ ทำให้เอต้องพูดกระตุ้นอีกครั้งว่าที่นี่เป็นที่พักลูกเรือ ผู้โดยสารปกติต้องกลับไปประจำที่นั่งของตนเองเดี๋ยวนี้ ฉัน ฉันไม่มีที่นั่ง หญิงนิรนามตอบกลับมาแบบนั้นขณะที่ก้มหน้าก้มตาไม่แม้แต่จะมองหน้าเอตลอดการสนทนา อีกทั้งก็ไม่มีท่าทีว่าจะยอมลุกขึ้นไปไหนทั้งสิ้น ให้มันได้อย่างนี้สิ เธอคิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างโดยเร็วเพื่อที่เธอจะได้ล้มตัวนอนสักที เออ ไม่ทราบว่าคุณเดินทางมากับใครคะและหมายเลขที่นั่งอะไร หญิงนิรนามตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงเย็นเยือก ฉันมากับสามี ที่นั่งหมายเลข สี่ห้า บี เมื่อดูท่าว่าจะคุยกันไม่รู้เรื่อง เธอจึงตั้งใจจะกลับขึ้นไปยังเคบินเพื่อตามสามีของผู้หญิงคนนั้นมาพาเธอกลับไป เมื่อกวาดสายตาจนพบที่นั่งหมายเลข สี่ห้า บี ก็พบชายวัยใกล้เคียงกันนั่งอยู่จริงดังคาด แต่ที่น่าแปลกคือ ที่นั่งหมายเลข สี่ห้า เอ หรือ สี่ห้า ซี ที่อยู่ติดกัน กลับไม่ได้ว่างเปล่าอย่างที่ควรจะเป็น แต่มีผู้โดยสารนั่งอยู่ทั้งสองที่นั่ง อย่างไรก็ตาม เธอยังคงถามผู้ชายที่นั่งหมายเลข สี่ห้า บี ออกไปว่า ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าคุณโดยสารมาพร้อมกับภรรยาใช่ไหมคะ ชายคนนั้นดูแปลกใจกับคำถาม แต่กลับตอบเพียงสั้นๆว่า ใช่ ขอโทษนะคะ ดิฉันต้องเรียนให้ทราบว่า ตอนนี้เธอเข้าไปนั่งอยู่ในห้องพักลูกเรือด้านล่างคนเดียว และไม่ยอมออกมา คุณช่วยลงไปพาเธอกลับมาได้ไหมคะ ทันทีที่ได้ฟังจบ ชายที่นั่ง สี่ห้า บี ดูไม่สบอารมณ์กับสิ่งที่ได้ฟังอย่างแรง ราวกับกำลังดูถูกดูหมิ่น นี่คุณเล่นตลกอะไรของคุณ อย่างไรก็ตาม เอยังคงยืนกรานเหมือนเดิมว่าเป็นเรื่องจริง และต้องการให้เขาตามลงไปพาเธอกลับมาทันที นั่นยิ่งทำให้ชายคนดังกล่าวดูโกรธยิ่งขึ้น ก่อนที่จะผลุนผันลุกขึ้นไปหยิบของบางอย่างออกมาจากช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะที่เขานั่ง สิ่งที่เขาหยิบออกมาเป็นกรอบรูปที่มีภาพขาวดำเหมือนกับที่ใช้ในงานศพ แต่สิ่งที่ทำให้เอไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้คือ ผู้หญิงคนที่อยู่ในรูปมีใบหน้าเหมือนกับหญิงนิรนามที่เธอเห็นในห้องพัก ราวกับว่าหล่อมาจากพิมพ์เดียวกัน นี่คือภรรยาผม มันจะเป็นไปได้ยังไงกัน ในเมื่อเธอเสียไปแล้ว และเธอก็มากับผมในสภาพศพที่ถูกลำเลียงไว้ใต้ท้องเครื่องเพื่อกลับบ้านเกิดไปประกอบพิธี หลักฐานที่ชัดเจนขนาดนี้คงไม่สามารถคิดเป็นอื่นได้อีก อย่างไรก็ตาม เอยังคงนิ่งอึ้งมองรูปของหญิงนิรนามสลับกับสายตาของสามีเธอไปมา ราวกับวิงวอนขอร้องให้เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริง ไม่มีใครทราบรายละเอียดของเหตุการณ์ที่วุ่นวายหลังจากนั้น แต่นั่นก็เพียงพอแล้วที่จะไม่ทำให้เอคิดจะเดินลงไปด้านล่างคนเดียวอีกเลย ไม่ว่าจะเที่ยวบินไหนๆ และนั่นก็เป็นเรื่องราวผีทั้งหมดที่เกิดขึ้น เที่ยวบินขนศพ เรื่องที่สอง ไรเดอร์ขนลุกออเดอร์ผี วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมา ผู้ใช้ Facebook ชื่ออาร์ตได้ออกมาเผยแพร่โพสต์ผ่านกลุ่มกูขับแพนด้า ซึ่งเป็นโพสต์ที่ไรเดอร์หนุ่มรายนี้ออกมาแชร์ประสบการณ์ชวนขนหัวลุกในการส่งอาหารให้ลูกค้า โดยผู้ใช้ Facebook ดังกล่าวได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า คุณเชื่อสิ่งลี้ลับไหม วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ออเดอร์ผี แบบผีของจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะยาวหน่อยแต่รับประกันหลอนจริง เพราะเจอมาสดๆเลย วันนี้ผมทำงานถึงกะดึก เลิกงานประมาณสี่ทุ่มครึ่ง ระหว่างที่ใกล้กำลังจะเลิกงานก็รู้สึกหิวขึ้นมา ก็เลยแวะไปแถวแถวซอยคุณพระ คลองหลวง ยี่สิบเจ็ด เพื่อหาอะไรกิน ปรากฏว่ากำลังจะเลี้ยวเข้าซอย เสียงแจ้งเตือนที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นมาเลย เหลือบสายตาไปมองที่โทรศัพท์ก็คือ มีออเดอร์เข้านั่นเอง แล้วหลังจากที่กดรับ บุคคลปริศนาก็ได้ส่งข้อความมาหาผมทันทีที่กดรับออเดอร์ ตามในรูปด้านล่างพร้อมเบอร์โทรเสร็จสรรพ หลังจากที่ได้ข้อมูลมาเรียบร้อย ก็ไปรอออเดอร์จนเสร็จ แล้วขับรถมาจนถึงหน้าหมู่บ้านแห่งนี้ คนขับโซนนี้น่าจะรู้ดี พอมาถึงหน้าหมู่บ้านก็เจอรปภ.ก็เริ่มบทสนทนา รปภ.บอกว่า บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ ผมก็ตอบไปว่า เจ็ดสิบสี่ทับยี่สิบสาม ครับ พี่ๆรปภ.มองหน้ากันเลิกลัก บ้านเลขที่ผิดหรือเปล่า เลขที่เท่าไหร่นะครับ ผมย้ำอีกรอบพร้อมเสียงที่ดังขึ้น เจ็ดสิบสามทับยี่สิบสาม ครับ น่าจะผิดบ้านแล้วนะ บ้านนี้มันเป็นบ้านร้าง จะมีคนสั่งของได้ยังไง ลองโทรหาเขาดูสิ ผมก็เลยโทรไปเบอร์ที่ลูกค้าให้มา ตืด ตืด เขาตัดสายอ่ะพี่ ตัดสามครั้ง รปภ.เริ่มเล่าประวัติบ้านนี้ น้องรู้ไหมว่าบ้านหลังนี้อ่ะ เจ้าของติดหนี้สินจนธนาคารมายึดบ้าน เจ้าของก็เลยคิดสั้นฆ่าตัวตาย แล้วก็ยิงคนสวนเป็นคนลาวที่อยู่ในบ้านอีกคนไปด้วย ใจเริ่มเสียแล้ว คิดว่าจะเอายังไงดีวะ สักพักได้ยินเสียงรปภ.อีกคนพูดขึ้นมา อาจจะเป็นบ้านใกล้ๆ ลองไปดูไหม เห็นเขากินเหล้ากันอยู่ เขาอาจจะสั่ง ในใจผมคิดว่า เขาระบุเลขที่บ้านขนาดนี้จะผิดได้ยังไง แต่เอาวะ ไหนๆก็มาแล้วไปดูสักหน่อยแล้วกัน ก็ขับรถตามพี่รปภ.ไปบ้านใกล้ๆก่อน ปรากฏว่าไม่มีใครกินเหล้าแล้ว เพราะมันดึกแล้ว และคงไม่ใช่บ้านนี้สั่งแน่นอน เพราะถ้าสั่งก็คงต้องนั่งกินเหล้ารอกับแกล้มอยู่แน่นอน จังหวะนี้ก็เลยบอกพี่รปภไปว่า ไหนๆก็มาถึงตรงนี้พี่พาผมไปดูบ้านเลขที่ยี่สิบสามหน่อยได้ไหมผมจะได้ถ่ายรูปส่งบริษัทด้วย พี่รปภก็พาไปแต่โดยดี ตอนกำลังจะถึงหน้าบ้านคือลมแรงมากแบบคิดว่าพายุกำลังจะเข้า พอถึงหน้าบ้านก็เป็นสภาพที่เห็นเลยครับบ้านที่เต็มไปด้วยต้นไม้ผุพังเก่า บรรยากาศจริงจะมืดกว่านี้มากแต่เพราะโทรศัพท์มันปรับแสงเองเลยได้ภาพที่สว่าง ผมเลยรีบถ่ายรูปรีบออกจากตรงนี้ด่วนๆคือไม่ไหวเลยขนลุกตลอดเวลาพี่รปภก็ขนลุกเหมือนกับผมไม่แพ้กัน สรุปสุดท้ายก็ได้ทำการยกเลิกไปแล้วให้อาหารกับพี่รปภได้กิน ซึ่งมาถึงตรงนี้แล้วไม่รู้ว่าเป็นการแกล้งสั่งหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นการแกล้งคงเป็นการแกล้งที่ว่างมากผมก็มีเวลาจำกัดในการทำงานของผม โดนแกล้งแบบนี้ทำให้ผมเสียรายได้และเสียเวลาไปอีก แล้วผมก็ขอให้มันเป็นแค่การแกล้งจริงๆไม่งั้นมันจะเป็นภาพความทรงจำของผมไปอีกนาน เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ ไรเดอร์ขนลุกออเดอร์ผี ขอบคุณเรื่องเล่าจากคุณอาร์ตด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใดแอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ